จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ในวันนี้ประชาชนกว่า ห้าพัน คนในจังหวัดนนทบุรีและทั่วประเทศ ต่างพร้อมใจกันประกอบพิธีบวงสรวงสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ที่แกะสลักจากหินหยกน้ำเนื่องในวันปิยมหาราช พร้อมกับกราบสักการะพระพุทธรูปหินที่แกะสลักอยู่ภายในถ้ำแก้วเนรมิตเพื่อความเป็นสิริมงคล ติดตามได้จากรายงานครับ
พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่แกะสลักจากหินหยกน้ำน้ำหนักกว่าสี่ตันประดิษฐานอยู่ที่บริเวณทางเข้าเรือนทิพย์พิมานซึ่งนายไพโรจน์สุขจันทร์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยนานับประการและเพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาซึ่งในวันนี้พระสงฆ์นิกรกว่า ห้าพัน คนได้พร้อมใจจัดพิธีบวงสรวงถวายสักการะพระบรมรูปเนื่องในวันปิยมหาราช ภายในอาณาเขตของเรือนทิพย์พิมานยังมีถ้ำแก้วเนรมิตหินธาตุกายสิทธิ์ซึ่งจัดสร้างไว้เพื่อเป็นสถานที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมและประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองจากทั่วสารทิศให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะพระพุทธรูปแกะสลักจากไม้ตาลที่กลายเป็นหินซึ่งเป็นของหายากและมีอยู่เพียงองค์เดียวรวมทั้งพระพุทธรูปแกะสลักจากหินธาตุชนิดต่างๆเช่นหยกหินไทเกอร์ไอออนหินเหล็กน้ำพีหินกองคำหินเขี้ยวหนุมานและเหล็กไหล ทั้งหมดนี้ถือเป็นกุศโลบายอันแยบยลในการสรรสร้างหินชนิดต่างๆให้เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาด้วยแรงศรัทธา
การบูชาหินเนี่ยถ้าเกิดบูชาเป็นก้อนมันก็ถือว่าเราเรามันมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
คนอาจจะมองว่าแปลกเป็นเรื่องงมงาย
อ่า อ่าเป็นเรื่องงมงายเรื่องบ้าเรื่องอะไรไปแต่นี่เราคิดว่าเราเราเราทำมาเป็นพระพุทธรูปอย่างนี้แล้วเนี่ยหรือว่าพระสังกัจจายอย่างนี้แล้วทุกคนกราบไหว้บูชา เราไหว้เราก็สนิทใจแล้วเราขอพรเราก็เหมือนว่าเราเราก็สนิทใจ
ภายในถ้ำแก้วเนรมิตยังตกแต่งประดับประดาด้วยหินงอกหินย้อยหินเขี้ยวหนุมานหินอเมทิสแร่ทองคำขาวและหินสะเก็ดดาวจนมีบรรยากาศคล้ายถ้ำธรรมชาติที่สวยงามนอกจากนี้ยังมีเหล็กไหลก้อนใหญ่ที่สุดในโลกน้ำหนักมากถึงหกตันและห้าตันซึ่งมีความเชื่อกันว่ามีรูปแบบการไหลตัวตามผนังถ้ำเหมือนสิ่งมีชีวิต การสะสมหินชนิดต่างๆของนายไพโรจน์เริ่มต้นจากการเห็นหินงอกหินย้อยที่เกิดจากการระเบิดภูเขาและไม่อยากให้หินที่มีคุณค่าเหล่านี้ตกไปเป็นของชาวต่างชาติจึงเริ่มเก็บสะสมมานานเกือบยี่สิบปีแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณค่าทางจิตใจที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ซึ่งในแต่ละปีจะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมและกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปจำลองได้เพียงแค่ครั้งเดียวคือในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที